สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นเด่นบนระยะยาวนะคะ เดินมาแล้ว สิบเก้า งวดติดนะคะ อ่ะ ก่อนจะมาดูเด่นบนระยะยาวนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel สูตรนี้ก็ใช้แสนบวกหมื่นบวกสิบล่างแล้วก็บวกสองคงที่นะคะ สูตรนี้ง่ายๆ ตั้งแต่งวดแรกเลยเนาะ เจ็ดบวกสามบวกห้านะคะ แล้วก็บวกสอง ได้สิบเจ็ด เห็นไหมคะ เดี๋ยวแอดขยายให้นะคะ ได้สิบเจ็ด เจ็ดบวกห้าก็ได้สอง สองบวกหนึ่งก็ได้สามนะคะ ออกเจ็ดเจ็ดเก้า เข้าที่เลข เจ็ดนะ หลักร้อยกับหลักสิบนะคะ สูตรนี้ไม่ปักหลักนะคะ แต่ว่าแอดชอบใช้เทียบกับสูตรเด่น อ่ะ มาดูงวดที่สองนะคะ งวดที่สอง แปดบวกสองบวกสองได้สิบสองนะคะ ก็สองบวกห้าบวกหนึ่ง สองเจ็ดแปด ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เข้าที่เลขเจ็ดนะคะ มาดูงวดที่สาม งวดที่สามได้เจ็ดสองสามนะคะ ออกสามเจ็ดเจ็ด เข้าที่เลขสามเนาะ มาดูงวดที่สี่นะคะ แปดสี่ห้าสอง ได้สิบเก้า เก้าสี่ห้านะคะ ออกแปดเก้าสี่ เข้าที่เลขเก้ากับเลขสี่นะคะ เข้าหลักสิบกับหลักหน่วยเนาะ มาดูงวดที่ห้านะคะ ได้หกหนึ่งสอง ออกห้าหกสาม เข้าที่เลขหกหลักสิบนะคะ มาดูงวดที่หกนะคะ งวดที่หกได้เจ็ดห้าสามสอง เจ็ดห้าสามสอง ได้สิบเจ็ดนะคะ เจ็ดสองสาม ออกหกแปดเจ็ด เข้าที่เลขเจ็ดหลักหน่วยเนาะ งวดที่เจ็ดนะคะ หกบวกหกบวกสามบวกสอง สิบสอง สิบสี่ สิบเจ็ด ก็เจ็ดสองสามตัวเดิมนะคะ ออกสองสองเจ็ด เข้าสองตัวนะงวดนี้ อ่ะ มีงวดนี้ด้วยนะคะ เข้าสามตัว เข้าสองตัวนะคะ ขออภัย มันมีตัวเบิ้ลเนาะ ตัว อันนี้ก็มีตัวเบิ้ลนะคะ อ่ะ มาดูงวดที่แปดนะคะ ได้แปดสามสี่ออกสามแปดแปด เข้าสองตัวเหมือนกันนะคะ งวดนี้ออกสามแปดแปด มาดูงวดที่เก้านะคะ ได้สองบวกหนึ่งบวกสองก็ได้ห้า ห้าบวกห้าได้สิบบวกอีกหนึ่งก็เป็นห้าศูนย์หนึ่งออกสามศูนย์เก้า เข้าหลักสิบนะคะ เลขศูนย์ งวดที่สิบนะคะ แสนก็คือเลขสอง หลักหมื่นก็คือเลขห้า สิบล่างก็คือเลขแปดเนาะ บวกสองคงที่ก็จะได้สิบเจ็ดนะคะ เจ็ด สอง สาม พอมันบวกห้าบวกหนึ่งเนาะ ออกสามห้าสองนะคะ เข้าหลักร้อยกับหลักหน่วย มาดูงวดที่สิบเอ็ดนะคะ ห้าบวกห้าบวกสองบวกสองได้สิบสี่นะคะ ได้สี่เก้าศูนย์ออกสามเก้าสอง เข้าที่เลขเก้าเนาะ มาดูงวดที่สิบสองนะคะ ได้ห้าบวกสองได้เจ็ด ก็เจ็ดสองสามออกสองสี่หก งวดนี้เข้าหลักร้อยตัวเดียวนะคะ ออกสองสี่หก มาดูงวดที่สิบสามนะคะ ได้เก้าสี่ เดี๋ยว เก้าบวกสี่บวกเก้าบวกสองนะคะ สิบแปด ยี่สิบ ได้ยี่สิบสี่นะคะ ก็สี่ห้าศูนย์ เอ่อ สี่เก้าศูนย์ ขออภัยนะคะ ออกสามสองสี่ เข้าหลักหน่วยเนาะ มาดูงวดที่สิบสี่นะคะ ได้สอง เอ่อ ได้ศูนย์ห้าหก ออกแปดห้าสอง งวดนี้เข้าตัวเดียวหลักสิบนะคะ มาดูงวดที่สิบห้านะคะ แปดบวกหนึ่งบวกสองบวกห้าได้สิบหก ก็หกหนึ่งสองออกแปดหกห้า เข้าที่เลขหกหลักสิบนะคะ งวดที่สิบหก เก้าบวกเก้าบวกหก แล้วก็บวกสอง ได้ยี่สิบหก ก็หกหนึ่งสองตัวเดิมออกสามห้าหก เข้าที่เลขหกนะคะ มาดูงวดที่สิบเจ็ด ห้าบวกสามบวกสองก็ได้ศูนย์ ศูนย์บวกห้าก็ได้ห้า บวกอีกหนึ่งเป็นหก ออกหกสี่หก เข้าหลักร้อยเนาะ มันออกตัวหาม หลักร้อยกับหลักหน่วยนะคะ หกมาสามงวดเหมือนสามที่มาสามงวดเลยนะคะ หลักร้อย อ่ะ มาดูงวดที่สิบแปดนะคะ ศูนย์บวกเจ็ดบวกห้าบวกสองก็ได้สิบสี่นะคะ สิบสี่ก็สี่เก้าศูนย์ออกเก้าเจ็ดแปด <coughs> งวดนี้เก้ามาหลักร้อยนะคะ อ่ะ ดูงวดที่สิบเก้า งวดที่สิบเก้า แปดบวกเจ็ดบวกเจ็ดแล้วก็บวกสอง ได้ยี่สิบสี่นะคะ ยี่สิบสี่ ก็สี่เก้าศูนย์เนาะ งวดนี้มันออกหกเก้าหก งวดนี้แอดตัดเลขเก้าเป็นเลขหน่วยนะคะ แต่มันเข้าหลักสิบ แอดให้หกเก้าเนาะ มันออกเก้าหก เพราะว่าตัวเด่นแอดบอกว่าได้ ตัวเด่นหลักหน่วยแอดบอกว่าได้เก้ากับศูนย์นะคะ แอดก็เน้นให้หกเก้ากับหกศูนย์เนาะ มาเก้าหกนะคะ วันนี้อ่ะ มาดูวิธีการคำนวณนะคะ ห้าบวกหกได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองก็ได้สาม สามบวกห้าได้แปดนะคะ ก็เอารางวัลที่หนึ่งตั้ง ศูนย์ ห้า เก้า หก เก้า หก แล้วก็ สองตัวล่าง หก หนึ่งนะคะ ใช้ หลักแสนหลักหมื่นสิบล่าง แล้วก็บวกสองคงที่ ห้าบวกศูนย์ได้ศูนย์ บวกอีกหกเป็นสิบเอ็ด บวกอีกสองเป็นสิบสามนะคะ ก็ใช้เลขสามบวกห้า บวกห้าได้แปดเนาะ งวดนี้ได้แปด ตรงนี้เป็นเลขเก้านะคะ เห็นไหม เดี๋ยวแอด ตรงนี้นะคะ มันจะได้สาม แปด เก้าเนาะ เพราะมันบวกห้า แล้วก็บวกหนึ่งนะคะ เก้าจะมาตัวเดิมไหม แอดก็ไม่ทราบนะ แต่ว่า แอดยังไล่สูตรไม่ครบนะคะ แอดก็เลยไม่กล้าปัก เน้นตัวไหนให้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวแอดย่อให้ดูนะคะ อ่ะ ได้แล้วเนาะ ตรงนี้แอดขอลบนิดนึง เมื่อกี้เราได้เลขวิ่ง รอให้ตรงนี้มันแห้งก่อนนะคะ เมื่อกี้เราได้เลขวิ่งเลขสี่นะคะ มันไม่ชน สูตรนี้ก็เป็นสูตรหลักนะ แต่ว่ามันไม่ชน สี่อาจจะมาหรือจะหลุดเป็นตัวอื่นก็ได้นะคะ แต่สูตรนี้ไม่ปักหลักเนาะ เดี๋ยวมาดูหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยอีกทีนะคะ อ่ะ แห้งแล้ว แอดขอเขียนนะคะ แปด เก้า แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ